คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม วัยรุ่นที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
โอ้โห เฟี้ยว เดี๋ยวเรามาสุ่มตัว ฟรีสปิน ก่อนว่าจะได้กี่รอบนะ อ่ะกดยิงไป โอ้โห สิบสองรอบ อู้เยี่ยม อันนี้เป็นตัวคูณ โอ้โห คูณห้า โฮโฮโฮ จัดไป คูณห้าแล้วได้ ฟรีสปิน สิบสองรอบ จังหวะนี้มาแล้วห้า mega win เด้งขึ้นมาก่อนเลยนะครับ คูณห้าไป คูณห้าไป โอ้โห super mega win ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท กราบสวัสดีพลพรรคนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ channel เฮียเฟียเฮียแฟร์พารวย channel แล้วไม่รุ่น วันนี้เราอยู่กับเกม Circus Delight หรือว่าคณะละครสัตว์นั่นเองนะวัยรุ่น เป็นเกมของค่าย พี จี วันนี้เฮียมาในงบ เก้าร้อย บาทนะวัยรุ่น เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะวันนี้ เฮียเล่นในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงครับผม เดี๋ยวมาดูกัน จัดไปสัญลักษณ์สิบมาก่อน เกมนี้ scatter ต้องครบสามนะฮะ ถึงจะได้ ฟรีสปิน นะจ๊ะ เดี๋ยวรู้จักเฮียเลยตอนนี้อยู่ใน bet ห้าบาท เดี๋ยวค่อยๆลองเชิงไปก่อนหมุนไปก่อนนะวัยรุ่น เกมนี้ภาพสวยนะเฮียบอกโอ้โหเนี่ยวายเขามาแล้ว ห้าสิบหก บาท เจ๋งอยู่ถือว่าใช้ได้มา เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จัก โอ้โห สัญลักษณ์เคมาครับสี่ตัวแล้วสิบบาท โอ้วายมาอีก อ่ะ ต้องเล่นอย่างนี้สิ ต้องเล่นอย่างใจเย็นนะวัยรุ่น ค่อยๆหมุนไป ดูเชิงไปก่อน โอเควายมาจังหวะนี้ยังไง ห้าสิบบาทครับ โอ้โห วายเขาเข้าดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ โอ้ยวายมาอีก ยังไง สามสิบหกบาทครับผม โอ้ scatter มาสองหลายรอบมาก แล้วแม่สาวน้อยมาเมื่อกี้ สิบสี่บาทนะฮะ จัดไป จัดไป เออ มาอีกหกบาทฮะ ค่อยๆหมุนไป ตอนนี้ยังเท่าทุนอยู่นะวัยรุ่น โอ้ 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 ทำไมไม่เข้าเลยวัยรุ่น เออ มาหน่อยสิบบาทก็ยังดีฮะ เอาเอาเอาหมุนต่อไป หมุนต่อไป สัญลักษณ์มันค่อนข้างที่จะเข้ายาก แต่ก็เข้าอยู่ โอเค โอ้ มาเจ็ดบาท ดีดีดี มาอีกสิบสองบาทครับ สัญลักษณ์ Y ไปกันต่อ ไปกันต่อ ค่อยๆหมุนไป สัญลักษณ์สิบมา โอ้ สงสัยต้องปรับ bet ขึ้นสละมั้งเนี่ย ไม่เข้าซะเลย อ่ะ เคมาสองบาทฮะ ไปกันต่อ ค่อยๆหมุนไป เออ วายมาสิบสองบาท ให้ได้มาให้ลุ้นกันบ้างฮะ อุ้ย จังหวะนี้นะฮะ big win เด้งนะฮะเพื่อนๆ ทั้งวายทั้งสัญลักษณ์ combo กันนะฮะ มาดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะฮะว่าเราได้เท่าไหร่ จัดไปดิ mega win เข้าไปดิครับ ตอนนี้เงินยังเด้งขึ้นมาไม่หยุดเลยนะฮะ หมุนไป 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 ขึ้นไปอีกวัยรุ่น เออ super mega win เข้าไปดิ จัดไปดิ จัดไปดิ กดเลยดีไหม กดเลยดีไหม โอ้โห เห็นตัวเลขหมุนอย่างนี้แล้วชอบ หกร้อยเก้าสิบสาม บาทนะฮะ mega win ครั้งนี้ โอ้โห เฟี้ยว ดันขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ โอ้โห จัดไป ให้มันได้อย่างนี้ดิวัยรุ่น เยี่ยมไปเลย ไปครับ เราจะหมุนต่อไปนะ หมุนต่อไป หมุนต่อไป เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ค่อยๆต่อทุนไป ตอนนี้เฮียดันขึ้นมาใน bet สิบ โอ้โห สี่สิบแปด บาทจังหวะนี้ เฟี้ยวกองมาอีก สิบสอง บาทครับ ดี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  ค่อยๆต่อทุนไปอีกสักนิดสักหน่อยก่อนที่เราจะออกไปถอนกันนะฮะวัยรุ่น เดี๋ยวรู้จักเลย โอ้โห scatter มาสามครับจังหวะนี้ ได้ ฟรีสปิน นะฮะ โอ้โห เฟี้ยว เดี๋ยวเรามาสุ่มตัว ฟรีสปิน ก่อนว่าจะได้กี่รอบนะ กดยิงไป โอ้โห สิบสอง รอบ อู้ เยี่ยม อันนี้เป็นตัวคูณ โอ้โห คูณห้า โฮโฮโฮ จัดไป คูณห้าแล้วได้ ฟรีสปิน สิบสอง รอบ จังหวะนี้มาแล้วฮะ mega win เด้งขึ้นมาก่อนเลยนะครับ คูณห้าไป คูณห้าไป โอ้โห super mega win ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท โอ้โห โอ้โห อะไรมันจะคุ้มค่าขนาดนั้น จัดไปดิ วายมาอีกดิ โอ้โห ดอกแรกจัดไป สองพัน กว่า คุ้มสุดๆนะฮะ กำไรสุดๆ แล้วมาอีก หกสิบ บาทครับจังหวะนี้ ไปกันต่อยังเหลืออีกห้ารอบ โอ้โห อีกห้ารอบเอง โอ้ยไม่เข้าเลยว่ะ โอ้โห ไม่เข้าเลยว่ะ มันเข้าดอกแรกแล้วมันไม่เข้าเลยว่ะ มา หกสิบ บาทก็ยังดี เยี่ยม จัดไปรอบสุดท้าย โอเค มาดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดวันนี้กันนะฮะ สองพันสองร้อยสามสิบ บาทจากทุน เก้าร้อย บาท เราก็บวกขึ้นไปประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ วันนี้ถือว่าได้กำไรแล้ววัยรุ่น ฝากไว้ด้วยครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฮียแฟร์ด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ